ไอ้กูไม่เป็นนะ
ไม่ได้เป็นที่ไหน
อันนี้กูไม่เป็นจริง
เอาโอ้หายไปไหนอ่ะ
อึ๊บ
สัตว์
กล้องมันเป็นไอ้กล้องมันเป็น เราทำภารกิจอยู่เลยเนี่ย
โอเคโอเคออกเซิร์ฟละออกออกเกมเฉย
เมื่อกี้
หาหาห้องอยากได้เยอะๆอะ
เออหาห้องคนเยอะๆดีกว่าโอ้
โอเคได้
สร้างเองนะมีคนเฝ้า
คุณปอต่อ
ตาเราบ้างดิเราไม่อยากพิมพ์แล้วอ่ะ
ไม่อีก เอามา
ไม่อยากพิมพ์แล้วอ่ะ
เอามานี้
ลืมลืมไปกูพินทาร์กูอยู่อย่างเงี้ย
หาส่องดีๆหน่อยสิ
คิดคิดก็มองสิ
เอาสองคนพอละ
สามเลยเอ้ยสองสองแหละ
ไม่เอา
เอาเยอะเอาเยอะ
ง่ายดี
สามคนมันยิ่งไม่ดี
กูเอาสามวะเอาเอาสาม
สามไม่งเตะตายตายง่าย
ให้กูเป็นฆาตกรกล้องอ่ะโอ้เอาไง เออเอาไหม
เจอคนง่ายซะด้วย D D X Q Q พร้อมพร้อมสงคราม ยานองค์กาศเนี่ยสงคราม ผมเป็น ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับพี่น้อง stop คลิปก่อนนะครับเมื่อ อี พี ที่เราไม่ได้ stop โอเคต้องขออภัยนะเมื่อกี้ไม่ทำการนี่ ขออภัยด้วยนะลืม อย่างนี้ไม่ต้องเสียน้ำตาลแล้วเมื่อกี้สีน้ำตาลมันอยู่กับคู่กับเออสี สีเหลืองเลยอะเปียบเปียบเลยอะเมื่อกี้
แม่งตายไปสามคน
ช
ตายสามคนเลยเหรอ
ชนะแล้วอย่างเงี้ย
เฮ้ยเบต้าสงสัยกูป่ะ กูอยู่หากูไปกูไปแค่ภารกิจ
เมื่อกี้เห็นเอ็กทำภารกิจอยู่เลย
อืม
อย่าเนียนนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้กล้องมันยิ้มมันไอ้กล้องมันเป็นแน่ เอ้ยไอ้กล้องมันเป็นว่ะ ไอ้กล้องไม่เป็น
ไม่เอาไม่ต้องไปไม่
ห้ามยิ้มปกติห้ามยิ้มไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ห้ามยิ้มไม่ใช่เหรอ ยิ้มเจอขั้นนะเกินจ้า ห้ามยิ้มเด็ดขาด
เอ้ยกูไม่เป็นจริง
แล้วว่าไอ้กล้องมันเป็นไอ้กล้องเมื่อกี้ไอ้กล้องมันยิ้มเมื่อกี้
เอา เอ้ยเอาเล่นจะไหมเนี่ย
เนี่ยมันยิ้ม
อยากรู้ไหมใครเป็นคนฆ่าสีเหลือง
โอ้สีน้ำตาล
ใครเป็นคนฆ่าสีเหลืองให้ทาย
น้ำตาล น้ำตาล โอ้โหน้ำตาลหมดเปียบเลยครับพี่น้อง
เอา
เป็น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  yes yes
เย้หนึ่งคนแล้ว
เมื่อกี้เราแต่มันอยู่กับ
เฮ้ย
มัน
มีใครบริสุทธิ์เปล่า
เฮ้ยหยุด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 ช่วยด้วย
โอ้ โอ้
เอ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่กูไม่ใช่กู
อย่างเงี้ยมันต้องสีชมพูละ
ไหน
อย่าเพิ่ง
กูแต่
กดตัวนี้นะ ไอ้กล้อง ไอ้กล้องมาหลอกล่อว่ะไอ้กล้องหลอกล่อชิบหาย ไอ้ชิบหาย กลัวไอ้เสียวกล้องมากเลย ไปดีกว่าไอ้กล้องทำภารกิจคนเดียวแล้วกัน ทำภารกิจที่ห้องนู้นดีกว่า
โอเคกูไม่เป็น
เอาภารกิจไอ้กล้องไม่ทำอ่ะ ออกซิเจนจะหมดแล้วเว้ย
ว่างไม่ใช่กล้องโอ้ เอ้า
ไม่ยอมเช็คออกซิเจนไอ้กล้องไอ้หน้าตูดไอ้หน้าหี
อังสัตว์กูออกเถอะเฉย
ออกไหมอ่ะ
มือมือมือโดนมือมือโดน
รหัสคือ
เผื่อออกขอโทษที
ตัวอักษรอะไรบ้าง
เอ้าออกไหม
มันออกเองมันออกเอง
เอาออกไหมอ่ะ
ตอนมีโฆษณาแม่งก็ออกเหตุเลย ทีวีนะ
เอาเว้ยเดี๋ยวนะ หนูหาเองมึงอะช้า
หาแมปให้กูหน่อย
มาลองด่านใหม่บ้าง
หาหมาแตงโม อ๋อแตงโมที่ใจที่มันที่มัน แตงโมเดียวจนเจนเหลว ในคนจิ้งจอกหี ห้าสี่สองหนึ่งส่งยานอวกาศไปได้แบบแบบ
อ้าวผิดเหรอ L ด้วยครับ S U F W K ไม่ทัน
อย่าหาแม็กเองให้
ไม่ต้องหาเอง
โอ้โอ้ อย่า
นี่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  เป็นจะขาดด้วยหกคนด้วยนะ เห็นห้องนึงเป็นหกคน
ไม่ไหวไม่ทัน เข้าหาเข้าห้องห้าคนไม่ทัน
มีหกมีหกคนอยู่
หกคนไม่ต้อง
คนยี่
หกคนมันเข้าไม่ทันหรอกกว่าจะพิมพ์
สี่คนแล้ว นี่ เฮดตามด้วยเฮด ไวทอน
กูบอกแล้วเห็นไหมขนาดสี่คนยังไม่ทันเลย
ไอ้กล้องมันพิ มั่ว เดี๋ยว stop คลิปก่อน คลิปครู คลิปต่อครับพี่น้อง
เนาะสู้
นี่ทำการรุดพ่อ
รู้ละใคร
ใครอ่ะ
ไปมา
ไอโอ
เฮ้ยผมเปล่านะผมไม่มีค่า
เจอศพที่ไหนอ่ะโอ้
เจอศพตรงที่ว่าที่
เฮ้ยผม เฮ้ยเฮ้ยผมเปล่าผมเปล่า ผมไม่ได้เป็น
กำลังเกิดสุกฉุกฉุกเฉินอ่ะเออ
เฮ้ยมีคนออกเซิร์ฟอ่ะมีคนเขาไม่เคยเป็น
ไอ้ ไอ้กล้องบ้าเอ้ย บ้าเอ้ย
ใครอ่ะ กูห้ามบอก
ไม่บอกดีกว่าไม่บอกดีกว่า นี่ไง
เออไม่เป็นไร
หลักฐาน
อย่าเพิ่งไปกดอย่าไปกดออกอีกนะ
โอเคกด
กูเป็นหัวห้องแล้ว
ย้อนหลัง ฮะ
กูเป็นหัวห้องแล้ว
พอละ โอเคไปแล้ว มาถึงแล้วครับพี่น้อง
เอ้ยบ้าก่อนบ้าก่อนเฮ้ยคนจะหอนคนวิ่งมา
สีดำสีดำสีดำสีขอสีดำขอซูมสีดำ
กูเป็นหัวห้องกูเป็นหัวห้องไม่ต้องห่วง กูเลือกด้วยว่าจะเอากี่คน
สีดำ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 
เอาเยอะๆเนาะ
สีดำ เราต้องทำตาปิดหน้าปิดหน้าปิดหน้า
มันดีมันดี
เอาแปดคนพอนะ
เอ๊ะ
เก้าคนเลยเดี๋ยวแถมมัน
หมดแล้ว
นโมขอเป็นฆาตกร ต่อครับพี่ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ขอ โอเคครับขออภัยด้วย
สีแดงเหรอ
อือหือ เออเหรอ รอบนี้แพ้ละ
ว่าไงก็ ว่าไงก็ ต่อเล่น
ได้ชัดเจนกูรู้แล้วเดินมาทางเดียวกันเป๊ะ
ชัดเจนชัดเจน ชัดเจน ล็อกกู
ขาเรียบร้อย
ไอ้หน้าฮีท
ก็
ถ้าเกิดกูตกลาวาเป็นยังไงวะ ลาวาตรงนี้พอดีเลย คือกูที่กูเป็นไม่เป็นฆาตกร
ไอ้เหี้ยเรียบร้อยเกมแพ้แล้ว
ไอ้หน้าเฮ้ เฮ้แน่หน้าเฮ้
เอ้ยยัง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 มีโอกาสยังโอกาส
ไม่เป็นไรเหลือสี่ห้าวิเดี๋ยวกูกดทีนึงให้ให้แอม
มาไป ซ่อนแอบมัน
This be hell this for the for what for us for or is on hell
เหี้ยไอ้สัส ไอ้สัสไอ้สัส
And it's making hell
ไอ้สัส รีบเกินไป
หน้าหี
ไอ้สัส no no no
โนพ่อมึงอะ
เรียบร้อย
ไอ้สัส
No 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 That is blue pizza
อ้าวไอ้สัตว์
ไอ้สัส ไอ้เหี้ย
แอเรียว
แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว
แอเรียว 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 เป็นไงล่ะไอ้หน้าหี
เกมขี้กูจะตาย
ไอ้สีแดงนี่มันโง่จังนะ
โง่มากเลย
เดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อ อย่าออกเซิร์ฟออกเซิร์ฟนะ
ไอ้หน้าเห ทำตัวอยู่นิ่งๆใช่ไหม
ปล่อยกูฆ่า
คุณมีอะไร คุณมีอะไรจะสารภาพไหมครับ
อะไรอ่ะ เฮ้ยขอเพิ่มคนหนึ่ง
อยากฆ่าแม่งเลย
หาหาคนหนึ่งเอา โอเค อย่าเพิ่ง
โอเคครับผมก็เมื่อกี้ผมก็ ไม่ได้ดูนะลืมดูคลิปนะครับพี่น้องผมขออภัยด้วยนะครับ
โอเคโอเค
ลืมดูคลิป โอเค สองนี่อะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยสีม่วงตาย
เฮ้ยกูเห็น
เลือกสีขาว I E L L R ก็
ผมไปกับเพื่อน
E L L L Q
อ้าวเห็นไหมกูไม่ที่กูเห็นไหมกูเห็นคนตกตายอ่ะ แต่กูสงสัยว่ามันสงสัยแต่ว่ากูไปสงสัย
โอ้ไปด้วยกันไหม
ไม่อะ
อืม
มั่นใจเหรอไม่มั่นใจ
ไม่ใจเหรอ
มั่นใจ
โอเคไปอื
มั่นใจ
มอืมโอเคมาแล้ว
มั่นใจสุดๆด้วย
เอ๋อืม
สีฟ้ามันไม่เป็น
ไปด้วยดีกว่าเล่นเกมอยู่
สีชมพูเป็นแน่เลย
ใช่เบบี้
ชมพูก็ยังอยู่กับกูนะ
อ้าวเฮ้ยมีคนตามตามตามกูมีคนสงสัยกูไอ้เหี้ย
สีชมพูมันเดินตามกูอยู่เลย
ไปไป อืม
เราจำได้ว่าสีชมพูตามกู เมื่อกี้เสียงอะไรหนานี่
หนานี้มีคนมีคนตายอ่ะ
ไอ้ โคตรชนะเร็ว
กูว่าสีชมพูก็กูว่าชมพู
วัวชมพู
เมื่อกี้ผมเห็นผมเดินกับสีส้มผมเดินกับสีเนี่ย
อ้าวไอ้กล้องบวชตัวเองเหรอ ว่าแล้ว
เอ๊ะมึงไม่เนียนเลยดิ
เออเสียง
กูได้ยินเสียงโทรศัพท์มึง
เออกูได้เสียงแล้วเสียงข้าแล้วแก อย่าคิดว่ากูไม่รู้
เออเรียนกูเบาเสียงจริงอะ เดี๋ยวมันว่ากูสงสัยเนาะเนาะฟังเนาะ
ทำยังไงกล้องจึงจะได้จะเป็นฆาตกร
เอ้าหลุด ไอ้สัตว์
โอ้
กูไม่ทันอะไรกูแค่ไป เปลี่ยนสีก็
หนึ่ง สอง
เดี๋ยวเร็วลูก
สาม
เอี้ยทำไมกูหลุดบ่อยวะ
หมู่ หมู่เราอยู่คนเดียวแล้วกันเราไปยุ่งกับใคร
เขาบอกเลยว่ากูยังไม่ทำขยะเรากล่อง
อย่าไปยุ่งกับใครนะครับท่านผู้ชม
เฮ้ยเดี๋ยว โอเคเข้าเลยเพื่อน
เฮ้ยอย่าเป็นหมูอย่าไปไม่อยากเป็นหมู มีใครไหนบ้าง ช่วยเสริมสร้างความรักให้ผมหน่อยอยากเป็นฆาตกร ถ้ายิ่งคิดผมก็ยิ่งจิตตก
ภาพไหนสดกูเจอกู
ก็ยิ่งดีไม่ดีไม่ค่อยมาก
เข้าเพื่อนเข้าสิ โอเค
มากดีมันไม่ค่อยจะคิดจริงคิดจริงเห็นได้บ้าง
เฮ้ยมีคนออกเซิร์ฟอะ
ไอ้ หากูไม่ได้เป็น
เอ้า กูไม่ได้เป็นเลย
ใครก็ได้ฆ่าผมหน่อยผมไม่ ไม่ผมไม่ได้เป็นเลยเนี่ย เออดี ฆ่าสักที ขอบคุณ โอเคนะผมก็ต่อจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย
ไม่